สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ จุงกระจุงกระนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับชีวิตพ่อค้านะครับนี่ครับ ผักกาดหินนี่ครับ ผักโอ้ผักกาดขาวหน่อยนะครับ ผักกาดขาวหน่อยนะครับ เพิ่นกำลังมัดนะครับ เพื่อจะเอาไปขายตลาดแลงที่อำเภอสตึกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นเงินเป็นทองหมดนะครับอยู่นี่ครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเงินเป็นทองหมดนี่ครับ เอาไปกินกับป่นนะครับ กินกับน้ำพริกนะครับว่าไทยผสมลาวเขมรนี่อังกฤษเนี่ยก็อย่าว่ากันเด้อนะครับนี่ครับ แล้วแต่ผมจะแล้วแต่ผมจะคิดพ่อเว้าดอกอืมนี่ครับนี่ครับเพิ่นกำลังนั่งมัดนะครับ นี่ครับนั่งมัดผักอยู่นะครับ ผม นี่ครับเห็นปะเดี๋ยวภาพไปอีกมุมหนึ่งครับนี่ เพิ่นมัดให้พี่ชายเพิ่นไปขายนะครับ นี่ก็นี่ครับกำลังเตรียมนะครับนี่เตรียม ถุงนี่ครับผักครับนี่ผมนี่ผักนี่อีกอันนึงนะครับ นี่ครับ มีอย่างเนี้ยมาเบิ่งนะครับ เด้อนี่ครับ มีนะครับนี่ครับ มีผักพาย นี่ครับผักพายหรือบันเอียงก็เออเอออีกอีกสิ่งหนึ่ง เออผักพายหรือผัก ขั้นจองครับนี่ครับลังมาไปขาย หรือที่คนไทยเรียกว่า ตาลปัดฤาษีครับนี่ตาลปัดฤาษีนี่ครับนี่นี่ครับ นี่ครับ สวยๆงามๆนี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ครับผักกระโดนนี่ครับเอ้ยผักกระเดานี่ครับนี่กระเดาสะสะเดาไม่ขมนะครับ มันมันขมนิดนึงนะครับ ถึงจะอร่อยนี่ครับนี่เพิ่นเตรียมไปขายนะครับ มัดละห้าบาทสิบบาทนะครับ ใครอยากได้อยากซื้อนะครับกติดต่อมาได้หรือมาหาเลยครับ ตาแขกบ้านนนคอเขามาหาเลยครับมาซื้อน้ำเพิ่นเลยนะครับนี่นี่ครับ นี่ก็สายบัวนะครับ สายบัวแดงนะครับ เอาไปแกงนะครับ แกงอ่าเทปลาทู่หรือปลาดุกนะครับ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับมันๆนะครับใส่กะทินี่ครับ เห็นซ้ำนี่ซ้ำนี่นะครับมือนึงน่ะรายได้เพิ่นนะครับ เกือบหมื่นนะครับ จะบอกให้นะครับ เกือบหมื่นนะครับ เพราะสินค้าไม่ได้ไปซื้อนะครับบ่ได้ไปซื้อนะครับ มีแต่ไปหาเองครับ มันเกิดตามแหล่งแม่น้ำลำคลองนะครับรังหมู่บ้านผมนะครับนี่ถ้าใครขยันนะครับ ขยันเก็บนะครับใครขยันนะครับ นี่ขยันไปหานะครับ ขยันไปหาอย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างก็คือรายได้หมดนะครับ ทุกอย่างคือรายได้หมดนะครับเดี๋ยวแจมเบิ้งอีกอันหนึงครับนี่นี่สะเดานะครับมันนี่สะเดาเพิ่นนะครับ ปกติเพิ่นจะมีหอยมีอาหารปลาต่างๆนะครับ อ๋อนี่ถังบ่ครับไหนเดี๋ยวจะพาไปดูหอยนะครับ เด้อนะครับพาไปเบิ่งหอยนะครับ อ่าของเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังเตรียมโตนะครับ กำลังอาบน้ำอาบทาเตรียมโตนี่ครับแม่นอีหยังนี่ปลาแดกบ่โอ้ย อันนี้ก็ปลาเข็งครับปลาเข็งหรือปลาหมอครับ ปลาเข็งหรือปลาหมอครับนี่นี่นี่มาเนี่ยครับนั่นคือเตรียมไปขายนะครับ นี่นะครับ มาดูว่าในถังเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ในถังก็จะมีอะไรนี่ อ๋ออันนี้คือหอยครับ หอย หอยเชอรี่เตรียมหมักใส่น้ำแข็งไว้นะครับ เตรียมหมักใส่น้ำแข็งเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นนะครับ ไปถึงผู้บริโภคมันจะได้สดนะครับได้สดสะอาดนะครับ ทุกทีเกจะมีหนูนาหนูอะไรอย่างนี้ครับ มีปูนะครับ ช่วงนี้ ปูก็กำลังเป็นราคานะครับ ปูเป็นราคานะครับ เอามาลาบนะครับ เอามาลาบ เอามาอ่อมนะครับ ปูอร่อยมากนะครับ อร่อยมากนะครับนี่ครับ นะครับ จะ เดี๋ยวพอเสร็จจากคลิปนี้ผมจะพาไปดูการขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เอาเอาเอามาจะใส่นี่ครับ อันนี้
อู้หลังว่า
โอ้ปลูกเอง โอ้ยนะมองมีมึงเสียเงินเสียทองจากยางครับ ผักกับปลูกเอง ปลูกไปหลังบ้านครับ นะโอ้เห็นแล้วครับนะครับ แค่ปลูกไปหลังบ้านครับ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองสักอย่างนะครับ นะครับ เราจะพาเดินไปดูผักไม่หันมิไม่หันมีหมาวะ
บ่บ่กัน
ครับ จะพาเดินไปดูผักนะครับ ทุกอย่างแกปลูกเองขายเองนะครับ ได้เงินเองนะครับ ไม่ต้องแบ่งใครนะครับ ทุกอย่างปลูกเองขายเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนานผักแก นะครับนี่นานผักแก เดี๋ยวครับ จะพาไปดูนานผักแก นี่ครับนี่ครับ ปลูกเอง ปลูกหลังบ้านนะครับ ปลูกหลังบ้านนี่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ เรียกว่าเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ ปลูกเองขายเองนะครับ รดน้ำเองใส่ปุ๋ยเองนะครับ แถวบริเวณนี้มันมีอ่าขี่วัวขี่ควายเยอะนะครับกลับไปขอแบ่งปันมาทั้งทีเห็นไหมครับนี่เอามาใส่ผักใส่หญ้านี่ครับนี่ขอกวัวขอกควายบ้านข้างๆนี่ครับนี่เห็นไหมนี่ครับนี่ผักหญ้านะครับปลูกเองนะครับนี่ผักกระจ้อนผัก กระจ้อนนะครับ คนไทยเรียกว่ากวางตุ้งนะครับ คนอีสานเรียกว่าผักกระจ้อนนะครับนี่ก็มีนะครับ นี่ก็ผักกาดหินโอ้ยผักกาดหินหาโดนแล้วนี่ โอ้ยพ่อหมองซื้อแล้วครับนี่ ผมชอบผักกาดหินครับพ่อกินใบของเขามันฉุนนะครับฉุนเรากินกับน้ำพริกกินกับป่นมันอร่อยครับ ผักกาดหินเนี่ยเจอแล้วครับ แล้วนั่นจะมาขอซื้อเพิ่นห้าบาทสิบบาทครับไปกินกับน้ำพริกนะครับ ใบมันจะออกกินมันจะฉุนออกจมูกเลยครับเตะจมูก นะครับ เตะจมูกเลยครับ เวลานั้นมันจะอร่อยนะครับ กินกับน้ำพริกกินกับอะไรมันจะอร่อยนะครับนะครับ ปลูกเองนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทางหลังนี่ก็เป็นหนองน้ำครับ หาปูหาหอยได้ครับผม นะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังเจ้าของเพิ่นกำลังจะอาบน้ำออกไปขายของอยู่ครับ ผมก็ได้โอกาสมาถ่ายคลิปนะครับ เพื่อให้คนที่ดูนะครับได้ศึกษาได้หาวิธีแนวทางในการสร้างรายได้นะครับ ทุกอย่างนะครับเป็นรายได้หมดนะครับนะครับ ทุกอย่างเป็นรายได้อันนี้เพิ่นกับพึ่งสงสัยพึ่งลวกหอยครับนี่นะครับนี่พึ่งเซตนะครับ นะครับ ฟืนเต้ากงเต้าแก๊สก็ไม่ต้องซื้อครับ หาเอาข้างๆหัวนี่ครับนี่เป็นปงเป็นป้าก็ไปเอามานะครับ นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายสักอย่างนะครับ มีแต่รายได้เข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับนี่มีแต่รายได้เข้ามา ถ้าใครมาอยู่บ้านโนนคอโนนสำราญนะครับ ถือว่าบุคคลนั้นโชคดีมากนะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หาไปขายได้หมดนะครับ ไม่มีใครหวง ไม่มีใครห้ามนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับ หากินร่วมกันนะครับ ขอแต่ว่าอย่าเอาเครื่องช็อตไปช็อตปลาอย่าเพจแบบผิดวิธีนะครับ หากินกินได้นะครับอย่าอย่าทำผิดกฎหมายอย่าทำผิดวิธีนะครับ ถ้าผิดกฎหมายหมู่บ้านเรากับหมู่บ้านเราก็ไม่เอาไว้นะครับเฮาก็จะแจ้งจับทันทีนะครับ แจ้งจับนะครับอ่าเคยมีกรณีหนึ่งนะครับเพิ่นเอาเครื่องมาช็อตปลานะครับเขาแจ้งจับนะครับ ไปรายงานตัวที่ศาลนะครับศาลเขาดัดเซ็นนะครับ เขาให้เสียวันละบาทสามปี บุรีรัมย์นะครับ ค่าศาลวันละหนึ่งบาท คุณต้องนั่งรถกลับไปกลับมาค่าใช้จ่ายเป็นวันละสองสามร้อยหรือห้าร้อยแค่ไปจ่ายเงินบาทหนึ่งให้ศาลเนี่ยเขาดัดเส้นเอานะครับ พวกนี้ครับ พวกช็อตปงช็อตปลานะครับอย่าพากันเหตุผิดกฎหมายนะครับ เด้อหากินให้ถูกกฎหมายนะครับ หากินให้ถูกกฎถูกหมาย หากินให้ถูกคล้องถ้ำนะครับ คันรองคลองธรรมนะครับนี่ครับนี่ครับเพิ่นกำลังสิเตรียมโตนะเพิ่นกำลังพาอาบน้ำอยู่นี่ครับก็เตรียมนะครับ ผักกาดหินเออผักกาดขาวหน่อยครับผักกาดขาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไป อี พี ต่อไปผมจะพาไปดูการขายเสื้อผ้ามือสองนะครับนะครับ อี พี นี้ผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์ฝากด้วยนะครับกดอ่าติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ จะตามทุกที่ทำทุกที่นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวอีสานนะครับ ของเราอยู่โซนนะครับ อีสานใต้บุรีรัมย์นะครับ ขอกล่าวคำว่า จุงกะจุงกระสวัสดีครับ สวัสดีครับผม